รวยกินเป้ารวย
ยอด
นี่อะไร
ดราเวน พระเจ้าเฮนรี่ประทับนั่งบนราชบัลลังก์ มีราชองครักษ์สองนายยืนตัวตรงเผงราวกับรูปปั้นขนาบซ้ายขวา
นี่รวยน่าจะไม่กินนะคะ
ฉลองพระองค์
แต่เมื่อวานเขาก็กินนะ กินแบบกินคนเดียวอะนะ แอบอยู่ข้างหลัง
ด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ก้าวกิน
สีพระพักตร์ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง เมื่อทอดพระเนตรอย่างดุดันกลับไปกลับมาระหว่างขุนนางสอง
นั่งรอ
แม้ดราเวน
นั่งรอก่อนครับ
จะเคยหลั่งเลือดเพื่อปกป้องพระชนชีพและ
อุ้ยรีบให้มือ อ่ะ ขอมือ หนูพี่ไม่เห็นเลย ขอมือ ขอมือข้างนี้ด้วย อือหือ เก่งที่สุดเลย
ทรงถูกผลักดันมากเกินไปแล้ว
นะ <laughs> จะโดนโทรศัพท์นะ
ฮิว เข้าหาพระบัลลังก์
อ่ะทุกคน เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
อ้าว
หนูหันมาตรงนี้ลูก ขยับมา เอออ่ะ
กระหม่อมพะยะค่ะ กระหม่อมรับรองได้ว่าเขามีพินิจของตัวเองมากพอ
รวย กินไหมครับ
ของเองอีก เฮนรี่แคลนพลาเทเนตไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครมาสั่นคลอนได้ พระองค์ทรงเป็นบุรุษผู้มีความแน่วแน่เป็นตัวของตัวเอง
ก็ดูก้าวไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าพี่รวยเขายัง
และห้าวหาญเด็ดขาด ทรงเป็นผู้ชาย
ยังมีปัญหาเรื่องการขี้กลัวของเขานั่นแหละ
ชายผู้มั่นมีหลายสิ่งอย่าง ที่คล้ายกันกับดราเวนมาก
ตาก็ไม่ไปบังคับเขานะคะ
และยิ่งกว่านั้น
แต่ว่าเดี๋ยว
เป็นที่บุรุษดราเวน
เดี๋ยวหลังจากนี้ตาจะลองให้เขาอีกครั้งหนึ่ง
สีพระพักตร์เฮนรี่คือความกรัดเกรี้ยวของนรกและไฟนรกไฟกรด ฮิวตระหนักได้เมื่อออกจะสายไปหน่อย ขุนนางสูงวัยรีบชักเท้ากลับแล้วหลบสายตา
ตานะจับก้าวได้เพราะ
ท้องพระโรง
เพราะขนมแมวเลียนี่เลยนะคะ
ทอดพระเนตรมาที่ดราเวนและ
เพราะก้าวเขาชอบมากนะคะ
ไม่เข้าใจถึง
ตายื่นออกไปป้อนให้เขาตลอดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะพี่รวยอยู่ในกรงนะคะ คืออยู่ใน
โจมตีเจ้าก่อน
อยู่ในบ้านเราเนี่ยนะคะที่เรามีการกั้นเอาไว้หมดนะคะ
เจ้าทั้งสองคนต่างก็ไม่ยอมรับว่า
กั้นลูกกรงไว้หมดเนาะ ก้าวก็เลยอยู่ข้างนอก แล้วก็เขาก็เล่นกับพี่เขานะคะ
มันทำให้ราวกับเด็กเอาแต่ใจ
โดยการเอามือน่ะเกี่ยวกัน
เอาแต่ใจตัวเองสองคนทะเลาะแย่งของเล่นกัน และต่างฝ่ายต่างก็แผดเสียงร้องว่าไม่
ตาก็เลยเอา
คาดหวัง
แมวเลียนี่แหละมา
ที่ดีกว่านี้จากเจ้าเป็นพิเศษนะดราเวน
เลียลูก เออหนูทำหล่น
ดราเวนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ระเบิดโทสะซึ่งเก็บอัดอยู่ข้างในออกไป
อ่ะ
เขารับใช้พระเจ้าเฮนรี่ด้วยความซื่อสัตย์ภักดีมากกว่าครึ่งชีวิตของเขา แต่กระนั้นเขาก็ไม่เคยยอมเป็นพี่แก้ว
<laughs> ตวัดถึง ถึงนวด <laughs> อ่ะ
หรือเป็นหมากบนกระดานให้กับใคร และเขาไม่เคยตอบโต้ ข้อข้องใจของใครนอกจากของตัวเอง พระเจ้าเฮนรี่ทรงเรียนรู้ความจริงเหล่านี้มานานแล้ว และสิ่งนี้เองที่ทำให้ดราเวนเป็นพันธมิตรที่ล้ำค่าของพระองค์
เห็นอะไรมั่งนี่
พันธมิตรซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วในสนามรบและเลือด
ฮะ จืดจืด จืดจืดอ่ะ มา มา กี่นาทีเนี่ย สองนาที
ชายหนุ่มผู้
ดูดูทำหน้า
ดราเวนกล้าส่งสายพระเนตรอย่างไม่พร่ำเรอ
ดูทำหน้าเอาใหม่แล้วนะ น้อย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 ยืด
เขาที่กระหม่อมทราบนะฝ่าบาท กระหม่อมไม่บอกเล่าให้ใคร และไม่อยู่เฉยรอให้ผู้ชายคนนี้โจมตี คนและปล้นสะดมไร่นาของกระหม่อม
อืมขอจุบทิ้งมันเคี้ยว
ต้องการ พระเจ้าเป็นพยานได้ว่ากระหม่อมก็พร้อมที่จะมอบมันให้กับเขา
เดี๋ยวให้ขนม
เฮนรี่เหลือบพระเนตรขึ้นเบื้องบนราวกับจะขอให้นักบุญบนสวรรค์ลงมาโปรดพระองค์สักหน่อย
นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ดูก้าวไปก่อนนะ
เราเบื่อเรื่องทะเลาะวิวาทระหว่างขุนนางของเราเต็มทีแล้ว เราตระหนักดีว่าสตีเฟนละเลยเรื่องนี้ในสมัยที่เขาครองบัลลังก์ แต่วันคืนเหล่านั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว
มารวยมา
ตอนนี้ข้าเฮนรี่เป็นผู้ปกครองแผ่นดินนี้ และเราจะต้องมีสันติในแผ่นดิน
นั่งรอ
ทรงทอดพระเนตรตรงไปที่ดราเวน
นั่งรอก่อน เย่เก่งมากขอมือ
เจ้าเข้าใจไหม พะยะค่ะฝ่าบาท
โอ้ยเก่งที่สุด ขอมืออีกข้างอือมา
แล้วใช้พระเนตรคมกล้าพุ่งมาที่ฮิวซึ่งยังเอาแต่ก้มหน้าก้มตามองเท้าตัวเอง
นั่งรอเร็ว มา รวยมา แอบขยับมา ขยับมานิดนึงอันแน่
แล้วเจ้าล่ะ พะยะค่ะฝ่าบาท พระพักตร์ดุกระด้างอ่อนลงเล็กน้อย งั้นก็ดีแล้ว แต่เนื่องจากเรารู้ดีเกินกว่า
มา มา
จะไว้วางใจทิ้งเจ้าหนูสองตัวไว้ในนาข้าว
อืม อ่ะ
โดยไม่มีแมวคอยมาคุม
ความกลัวน้อยลงนะคะ
ฉะนั้นเราต้องทำข้อตกลงนี้ให้แน่นหนาถาวร
อ้าวไป ไป ไป ไป
ลางสังหรณ์แปลกๆบางอย่างผุดขึ้นในใจดราเวน เขารู้จักเฮนรี่ดีพอที่จะตระหนักได้ว่า
เอาใจยากค่ะมารวยอ่ะ นะก้าวเดี๋ยวก็ลืม
มันจะต้องเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบใจแน่ๆ
แต่มารวยนี่ไม่ได้เลย
เฮนรี่รับสั่งว่า
ก้าวกินให้หมดสิลูกทำไมเป็นอย่างนี้นะดูดู
เนื่องจากพวกเจ้าสองคน ดูจะไม่มีใครยอมรับว่าเป็นฝ่าย
เป็นเศษเต็มเลย นะ ตบทำไม
ของเราจึงต้องขอยืมสติปัญญาของกษัตริย์โซโลมอนมาใช้
ไปทางโน้นเออน่ะ เศษเหลือเต็มเลยอ่ะ
ถ้าพวกเจ้าสองคนครอบครองดูแลอะไรสักอย่างที่เป็นของรักของอีกฝ่าย ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าทั้งคู่จะต้องคิดทบทวนก่อนที่จะกระทำการมุ่งร้ายต่ออีกฝ่าย ฝ่าบาท ฮิวกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่บ่งถึงความระแวงครั่น
ใกล้หมดแล้วทุกคนเดี๋ยวตาต้องไปเอามาใหม่
เฮนรี่ทรงลูบเขาสีน้ำตาลอมแดงของพระองค์อย่างครุ่นคิด เจ้ามีลูกสาวไม่ใช่หรือฮิว พะยะค่ะฝ่าบาท กระหม่อมมีลูกสาวที่ยังมีชีวิตอยู่สามคนพะยะค่ะ เฮนรี่พยักพระพักตร์และหันมาทางดราเวน
ของพี่รวย อ่ะอ่ะให้เก้าก็ได้
ลงมาทรงทอดพระเนตรอย่างอาจหาญ
อื ม
แล้วเจ้าล่ะ มีอะไร ดราเวน
เก้า
กระหม่อมมีน้องชายตัวแสบคนหนึ่ง ซึ่งกระหม่อมอยากจะกำจัดมาหลายปีแล้วพะยะค่ะ น้องชายคนที่ถูกกล่าวถึงยืนขยับตัวอึกฮัดอยู่ข้างหลังห่างออกไปสิบก้าว แต่ยังฉลาดพอที่จะหุบปากเงียบต่อหน้ากษัตริย์
หมดแล้วนะพอแล้วนะลูก เยอะไปแล้ว
ด้วยสีพระพักตร์ที่ฉงนสนเท่ห์เฮนรี่ทรงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง
พอแล้วนะครับคนเก่ง
บอกว่าท่านไซมอน ทรงรับสั่งโดยตรงกับน้องชายของดราเวน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเด็กๆเนาะไปละ
ว่าพี่ชายเจ้ารักสิ่งใดมากที่สุดในโลก
เดี๋ยวตาต้องลองตะล่อมตะล่อมป้อนเขานะ
ดราเวนเบือนหน้าน้อยๆแค่พอเห็นไซมอน
ไป